สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ผู้นำสู่ความสำเร็จสร้างความมั่นคงทางยาแก่ประชาชนและประเทศไทยโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เสด็จไปยังบริษัทอูซีไบโอโลจิก ณ นครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน โดยมีนายสการแสนโสภา กงสุลฝ่ายการพาณิชย์ ประจำสถานกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้ ดรคริสเฉิน ประธานกรรมการบริหาร และผู้บริหารระดับสูงบริษัทอูซีไบโอโลจิกเฝ้ารับเสด็จ บริษัทอูซีไบโอโลจิกเป็นบริษัทชั้นนำระดับนานาชาติ ที่มีศักยภาพในการวิจัย พัฒนาและผลิต ที่ให้บริการแบบครบวงจรสำหรับยาชีววัตถุ ซึ่งศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ทรงมีความสนพระทัยในศักยภาพของบริษัทอูซีไบโอโลจิก ซึ่งสามารถสนับสนุนและเสริมศักยภาพของศูนย์วิจัยและพัฒนาชีววัตถุ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ซึ่งมีความพร้อมทั้งทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน เทคโนโลยีและบุคลากรผู้เชี่ยวชาญในการวิจัย พัฒนา และผลิตยาชีววัตถุ เพื่อผลักดันงานวิจัยไปสู่ความสำเร็จตามพระปณิธาน คือการสร้างความมั่นคงทางยา ผ่านการใช้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี เพื่อการเข้าถึงยาที่มีคุณภาพดีของประชาชนชาวไทย ในราคาที่เข้าถึงได้ โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ ดรคริสเฉิน ประธานกรรมการบริหาร ได้กล่าวถวายการบรรยายภาพรวม และรูปแบบความร่วมมือของบริษัทกับต่างประเทศ จากนั้นผู้บริหารระดับสูงได้ถวายการบรรยายเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ ที่บริษัทพัฒนาขึ้นมา เพื่อให้การวิจัย พัฒนา และผลิตยาชีววัตถุและวัคซีน ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ย่นระยะเวลาการพัฒนาและลดต้นทุนการผลิต ในโอกาสนี้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ทรงเปิดโอกาสให้นักวิจัยได้มีโอกาสซักถามข้อสงสัย เกี่ยวกับรูปแบบความร่วมมือของบริษัทอูซีไบโอโลจิก กับหน่วยงานที่ไม่แสวงหากำไร และมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือประชาชน แนวทางการนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมไปใช้ในการผลิตวัคซีน เพื่อให้คุมต้นทุนการผลิต และสามารถปรับใช้กับอนาคตได้ แนวทางการประยุกต์ใช้องค์ความรู้เกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนยาในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อนำมาใช้กับการขึ้นทะเบียนยาอื่นๆ ตลอดจนเทคโนโลยีการนำส่งวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ โดยการใช้อนุภาคนาโนชนิดไขมัน ซึ่งวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เป็นวัคซีนชนิดใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในปัจจุบัน จากนั้นได้เสด็จทอดพระเนตร ห้องแสดงนิทรรศการเทคโนโลยีอันทันสมัย เพื่อสนับสนุนงานด้านการวิจัย และพัฒนายาชีววัตถุและวัคซีน โดยใช้เทคโนโลยีไฮทรูพุตหรือเทคโนโลยีสมรรถนะสูง การใช้เทคโนโลยีเพื่อย่นระยะเวลาการวิจัยยาชีววัตถุ จากจุดเริ่มต้นสู่การเข้าถึงการศึกษาในมนุษย์ เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ ตลอดจนการผลิตยาชีววัตถุด้วยเทคโนโลยีแบบต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนการผลิต ตั้งแต่การผลิตวัตถุออกฤทธิ์ ไปจนถึงการบรรจุยาชีววัตถุโดยใช้ระบบอัตโนมัติ ที่ช่วยลดขนาดพื้นที่ห้องปฏิบัติการที่ต้องการได้ ในขณะที่การพัฒนาวัคซีนในปัจจุบัน มีเทคโนโลยีที่หลากหลาย ที่สามารถนำมาใช้เพื่อเพิ่มการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน และเพิ่มความปลอดภัย ตลอดจนลดเวลาในการวิจัยและพัฒนา เพื่อให้ได้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพ ตอบสนองความต้องการในช่วงวิกฤตการณ์ เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคอุบัติใหม่ได้อย่างรวดเร็ว ในการนี้ ดร.คริสเฉิน ประธานกรรมการบริษัทอูซี ไบโอโลจิก ได้ชื่นชมในพระกรณียกิจของศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ที่ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะที่จะทรงดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนชาวไทย และยังทรงมีพระเมตตาต่อสรรพสัตว์ ทางด้านบริษัทจึงมีความยินดีที่จะให้ความร่วมมือ เสริมสร้างศักยภาพของศูนย์วิจัยและพัฒนาชีววัตถุ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์อย่างเต็มที่
We are certainly very delighted that Her Royal Princess uh, is coming to, uh, has come to visit us today. It's a very good visit. I think uh, she's a scientist by training, so I see we, we, she, uh, she asked a lot of good questions during the tour. So I think we, it's great that we can uh, potentially collaborate with the Thai, uh, with her, with Her Royal Highness on uh, working on uh, human medicines, working on even uh, vet medicines. She has very strong passion for science and passion for uh, you know saving people's lives. I think uh, since WuXi Biologics has established a very good platform for uh, discover, de develop, and manufacture both human and vet medicines, I think you know cer certainly there's a great room for us to collaborate. And we are, we're, uh, we're more than happy to work with uh, Thailand, work with uh, Chulabhorn Research Institute on, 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 on human and vet uh, medicines and therapeutics.
So her, her Royal Princess has invested in a significant research in, in the institute, now also built a very good state-of-the-art G M P manufacturing facility. So we hope that you know that facility can be used to make medicines for the uh, Thai people and for the Asian people, maybe eventually for the uh, people in, in this, uh, for, uh, every, every country.
นอกจากนี้ยังได้ทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการพัฒนากระบวนการผลิตแบบต่อเนื่อง โรงงานต้นแบบสำหรับการขยายขนาดการผลิต และโรงงานบรรจุยา เพื่องานวิจัยทางคลินิก โดยใช้หุ่นยนต์และเทคโนโลยีอัจฉริยะ การเสด็จไปบริษัทอูซีไบโอโลจิกในครั้งนี้จะมีส่วนสำคัญในการเสริมศักยภาพของศูนย์วิจัยและพัฒนาชีววัตถุ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ซึ่งศูนย์ดังกล่าวจะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางยาตลอดจนเป็นแหล่งถ่ายทอดความรู้ให้กับนักวิจัยทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ สมดังพระปณิธานของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารี ผู้ทรงเป็นองค์นำความสำเร็จในการสร้างความมั่นคงทางยาให้กับประชาชนชาวไทยและประเทศไทยอย่างยั่งยืนตลอดไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน
วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงไปติดตามการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงพระบาทห้วยต้มอำเภอลี้จังหวัดลำพูนหนึ่งในศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสามสิบเก้าแห่งของโครงการหลวงเริ่มดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริว่าหมู่บ้านแห่งนี้ขาดแคลนที่ดินทำกินชาวบ้านเป็นโรคขาดสารอาหารโดยเฉพาะเด็กเล็กๆและชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงได้อพยพมาอยู่รวมกันเช่นนี้เป็นผลที่ดีในการหักล้างทำลายป่าลดพื้นที่ปลูกฝิ่นทางอ้อมจะได้ไม่ไปรับจ้างชาวเขาเผ่าอื่นอีกด้วย การปฏิบัติงานครอบคลุมพื้นที่เขตสามตำบลสามสิบสี่หมู่บ้านประชากรเป็นชาวปกาเกยอและชาวพื้นเมืองรวม เจ็ดพัน ครัวเรือนเกษตรกรได้รับการส่งเสริมอาชีพปลูกผักไม้ผลพืชสมุนไพรพืชไร่และกัญชงมาตรฐานเกษตรอินทรีย์และน้อมนำแนวพระราชดำริตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้เข้มแข็ง มีผลิตภัณฑ์เช่นผ้าทอตีนจกผ้าย้อมดินการแปรรูปผ้าทอเครื่องเงินการทำเครื่องประดับจากกะลามะพร้าวเครื่องจักสานและแปรรูปเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ทำให้เกษตรกรมีรายได้ทั้งภาคการเกษตรและนอกภาคการเกษตร พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ เก้าศูนย์แปด ในฐานะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ปฏิตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ณเรือนจำกลางลำปางซึ่งดำเนินงานเพื่อสุขภาพอนามัยของผู้ต้องขังร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปางและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีผู้ต้องขังชายหญิง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด คนพยาบาลวิชาชีพและนักจิตวิทยา สี่ คนอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ เจ็ดสิบสาม คน มีโรงพยาบาลลำปางเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายตรวจสุขภาพผู้ต้องขังเช่นตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี ฟิซิฟิลิส และไวรัสตับอักเสบ ซี คัดกรองมะเร็งในกลุ่มผู้ต้องขังหญิง ด้านสุขภาพจิตมีปัญหาสุขภาพจิต เก้าสิบแปด คนได้รับการดูแลรักษาต่อเนื่องทุกคนประเมินและคัดกรองผู้ต้องขังติดยาเสพติดเพื่อบำบัดรักษาโดยใช้อาชีวบำบัดและศาสนบำบัด ด้านอาหารปลอดภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับการรับรองเป็นเรือนจำอาหารปลอดภัยระดับพื้นฐานและขึ้นทะเบียนสิทธิหลักประกันสุขภาพผู้ต้องขังในเรือนจำกับโรงพยาบาลแม่ข่ายคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้า ตอนบ่ายไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลลำปางซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายรับผู้ต้องขังป่วยไปรักษาต่อและเพิ่มช่องทางการรักษาไม่ต้องเดินทางไปรักษาในโรงพยาบาลด้วยระบบ telemedicine ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีห้องรักษาผู้ต้องขังป่วยแยกจากผู้ป่วยทั่วไปเพื่อพิทักษ์สิทธิผู้ป่วย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้ต้องขังป่วยเข้ารับการรักษาแบบไปกลับ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้งและแบบพักรักษา เจ็ดสิบสอง ครั้ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย จัดอบรมเชิงปฏิบัติการเครือข่ายเตือนภัยพิบัติชุมชนเพื่อนพึ่งพาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาองค์ประธานกรรมการมูลนิธิที่เขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้เป็นวันสุดท้าย ได้สรุปกิจกรรมสองวันที่ผ่านมาร่วมกับเครือข่ายเตือนภัยพิบัติชุมชนเพื่อนพึ่งพาและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชน สรุปผลการซ้อมแผนเผชิญเหตุภัยพิบัติเสวนาแลกเปลี่ยนเพื่อถอดบทเรียนจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ทบทวนแผนเตือนภัยพิบัติชุมชนและเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติทำให้เครือข่ายเตือนภัยพิบัติได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และนำองค์ความรู้ต่างๆที่ได้รับไปถ่ายทอดและขยายผลให้แก่เยาวชนและเครือข่ายชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อสร้างโครงข่ายและเครือข่ายเตือนภัยพิบัติชุมชนเพื่อนพึ่งพาให้ครอบคลุมทั่วประเทศ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันวิสาขบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ